เขาบอกว่าอะไรนะอีทีมผู้จัด จะฟ้องมึงจะฟ้องกูข้อหาอะไรเหรอ ข้อหาที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงบริษัท อ๋อบริษัทมึงไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นค่ะ บริษัทมึงเนี่ย ชั้นล่างสุดค่ะไม่ได้แบบบริษัทยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น มึงไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือบริษัทมึงอะเป็น organize ส่งศิลปินแล้วทำไมมึงไปส่งศิลปินที่ไม่มีวีซ่าร้องเพลงแบบถูกต้องตามกฎหมายให้ขึ้นเวทีร้องคะอีสัตว์ สมอง ถ้าทางบริษัทได้รับจดหมายยังไงเขาต้องสอบถามเราอยู่ดีแล้วถ้าหากคนส่งจดหมายไม่มีที่มาที่ไปมันก็ไม่มีความน่าเชื่อถือเขาจะเชื่อใครถ้าเรา บอกว่ากำลังมีคนกลั่นแกล้งใช่ถูกต้อง เขาจะเชื่อใครอ่ะ ใช่ไหม ใช่ค่ะผอ.ปล่อยให้มันดิ้นเพราะมันทำอะไรไม่ได้ใช่มันทำอะไรไม่ได้หรอก ถ้าเรื่องถึงศาลคือตามคิวค่ะไม่ใช่ศาลรับฟ้อง ไม่ใช่จะเรียกเลยทุกอย่างตามคิวและทนายยื่นฟ้องต่อศาลแล้วจะนัดวัน ถูกต้องคือมันต้องตามคิวแม่มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นแล้วสมมติว่าเจอกันนัดแรกเอาอีกนัดนึงก็มันต้องอีกเดือนนึง อ้าวแล้วก็อีกเดือนนึงแล้วกว่าจะสืบ แล้วกว่าจะ ประทับรับฟ้อง ก็น่าจะประมาณ สืบโน่นนี่นั่นน่าจะสักประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง ก่อนที่เขาจะประทับรับฟ้องอะ แล้วพอเขาประทับรับฟ้องเสร็จก็ต้องมาสืบพยานอีกเราไม่รู้พยานเนี่ยกี่ปากแล้วการสืบพยานเนี่ยต้องสืบกี่รอบ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเสร็จอะมันเป็นปีมันไม่ใช่แบบ ปุ๊บปั๊บรับโชคนะ แต่คดีหมิ่นน่ะมันจะเสร็จเร็วอยู่คดีหมิ่นน่ะ คดีหมิ่นประมาทไม่เกิน6 เดือนนะคะ กดไลค์ให้แล้วเด้อขอบคุณค่ะแม่วาลีวิจารณ์ศิลปินไทยแต่ติ่งไม่พอใจเลยมาก่อกวนรังควานละเมิดสิทธิ์คนอื่นพวกมันแหละจะเดือดร้อนเองใช่แม่ เราว่ามันแค่ขู่ให้คนในกลุ่มมันดีใจ ได้ปลื้มเล่นๆอุ้ยแม่ คือสวีเดนน่ะการที่มันจะมาแบบนี้คือมันค่อนข้างยากนะแม่มันค่อนข้างแบบยากที่จะเป็นคดีอ่ะคือตำรวจที่เนี่ยเขารับไว้ก่อนนะเขารับไว้ก่อนแล้วเขาจะไปดูว่า มันสามารถที่จะ เหมือนเอาไปขึ้นศาลได้ไหมถ้ามันดูแล้วมันโอ้ยหน่อมแนมไก่กาอะไรเลย ตำรวจอ่ะเขาจะส่งอีเมลมาหาเราเลยนะว่าการแจ้งความของคุณอ่ะคือ เราแบบ เขาเรียกอะไรนะเราไม่ดำเนินคดีต่อนะเพราะว่า น้ำหนักของพยานและหลักฐานนะคือมันแบบ มันหน่อมแนมไปอ่ะ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ดำเนินการต่อนะเพราะฉะนั้น คำร้องนี้ก็คือถูก ยกเลิกยกฟ้องอะไรเงี้ยยกเลิกไป ในชั้นตำรวจเลยนะในชั้นตำรวจเลยนะ ตำรวจก็คือเขาจะปิดเคสไปเลย ตำรวจคือเขาปิดเคสไปเลยนะคะ ตำรวจเขาปิดเคส เขาไม่ทำต่อเพราะว่ามันดูแล้วมันแบบ มัน ไม่เข้าข่ายอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละ ขนาดตอนนั้นเมียฝรั่งตั้งม็อบ ไปยื่นฟ้องยายวันเพ็ญที่หน้าสถานทูตยังไม่เห็น ยังบ่เห็นหยังเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ใส่ชีวิตปกติก็ใช่ไง ก็คือมันก็ไม่เกิดอะไรก็ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นบนโลกนี้ได้ ตราบใดที่เราไม่ได้ไปคุกคามหรือข่มขู่ คำว่าคุกคามหรือข่มขู่เนี่ยก็คือว่าเราไปส่งข้อความไปข่มขู่เขาเราไปหาเขาอยู่บ้านเราไปหาเขาที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ส่ง SMS ส่งจดหมาย คือ ทุกอย่างอ่ะอันนี้คือการข่มขู่คุกคามแต่ถ้าเรานั่งอยู่เนี่ย เราพูดก็คือมันก็คือเป็นการแสดงความคิดเห็นของเรามันไม่ใช่ว่าเราไปคุกคามเขา เราไม่เชื่อมันจะส่งจดหมายไปจริงๆมันก็ไม่แน่นะแม่คนมันแบบ มันร้อนน่ะมันร้อนน่ะ มันอยากจะทำเราอะเข้าใจไหมแม่ มีแต่ซุ่มปึกไปบ้านเล่าอันละโดน เมียนอยู่ มีแต่ซุ่มปึกนั่นแหละ มีแต่ซุ่มปึกบอกอีหลีซะ มีแต่ซุ่มปึกละเสียได้ตัวนี้ ปึกคักปึกนี่ ปึกจนมาจักสิพายนี่แหละ ก็นั่นแหละอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นแต่เดี๋ยววันจันทร์นี้เดี๋ยวพอจะ คุยกับเข้าไปคุยกับหัวหน้าเลยถ้าสมมติว่า มีจดหมายมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเจ้านายเราอ่ะเขาจะได้รู้ก่อนเลยว่ามันเกิดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรามีหลักฐานตั้งแต่ปีที่แล้วไง เรามีหลักฐานตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเขาจะเชื่อใครเขาต้องเชื่อเราไหมอะ เขาต้องเชื่อเราไหมอะ แค่เป็นสิวยังยอมรับไม่ได้หรือผอ.เจ้ากระได โอ้ย สิว่าจังไงล่ะ ไม่เป็นไรค่ะผอ.เธอทำงานเสียภาษีอยู่ที่สวีเดนคงไม่มีอะไรหรอกคนสวยของแม่แม่ไม่มีอะไรแม่มันทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น มันทำไม่ได้ ไม่เป็นไรให้เวลาท่านขุนบ้างลูกอยู่กับพวกแม่แม่ทุกวันเลยใช่อยู่กับแม่แม่ทุกวันเลยค่ะ เข้าใจท่านขุนค่ะผอ.ขอบคุณค่ะสวัสดีผอ.เข้ามาห้องเรียนแล้วกดไลค์ให้แล้วขอบคุณค่ะ ก็นั่นแหละก็คือมัน ทำอะไรเราไม่ได้หรอกแม่ อย่างที่บอกสวีเดนมันทำอะไรเราไม่ได้ จะฟ้องน่ะจะฟ้องข้อหาอะไรเรา ทำให้เสื่อมเสียทางธุรกิจโน่นนี่นั่น เอ้า เสื่อมเสียทางธุรกิจกูทำให้มึงเสื่อมเสียทางธุรกิจแบบไหนเหรอ ใช่ไหมงานมึงเลิกจ้างเหรอ คนไม่จ้างงานมึงเหรอ ความเสื่อมเสียมึงยังไม่เกิดขึ้นเลย ถูกต้องปะ คนเขาไม่จ้างงานมึงเหรอ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างมีให้เลือก มีแบบเอ้ย <sighs> ไร้สาระ คนดีผ่าคุ้มครองอู้อยู่แล้วแม่ มันเมืองนอกนะมันไม่ได้จะมาทำอะไรกันง่ายๆก็เหมือนเมืองไทยอะ เหมือนเมืองไทยอะมันจะมาทำอะไรกันง่ายๆเกินไปมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ โอ้แล้วแม่จะบอกว่า ใครที่โดนฟ้องยิ่งเคสเนี้ยเคส ที่มันฟ้องรอบเนี้ยที่มันฟ้องที่ว่ามีคนมาด่าว่าไม่สวยโน่นนี่นั่นน่ะผอ.อยากใส่ใจเรื่องที่ทนายโทรขู่เนี่ยกำลังจะพูดเนี่ยแหละแม่ สำหรับใครที่โดน หมาย นะคะรอบนี้หรือว่ารอบที่แล้วก็ช่าง จะบอกว่าแม่ แม่จ๋าตั้งสติตั้งสติก่อนรู้ว่าสติมันหลุดแต่ตั้งสติก่อนนะคะ ดีเจคนนั้นไว้ใจ ไม่ได้นะเห็นไปเม้นเค็มบ่อยๆอ๋อเขารู้จักกัน สองคนนั้นน่ะเขารู้จักกัน อีเค็มกับดีเจน่ะเขารู้จักกัน เขารู้จักกันค่ะเขารู้จักกันเขาเป็นเพื่อนกันสองคนนั่นแหละ ก็เลยเห็นที่ไปเม้นนั่นแหละ อย่าไปใส่ใจเลยลูกไม่มีทางทำอะไรได้แน่นอน มันทำไม่ได้แม่ก็บอกแล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้ สวีเดนค่ะสวีเดน ดีเจคนไหน ก็คนที่เอาไอ้ อิมาลีไปปีนี้หรือเปล่า คนที่เอาไปปีนี้อะ ที่อยู่เดนนะที่อยู่เดนนะ คือดีเจคนนั้นอ่ะ เขารู้จักกันกับอีเคม เขารู้จักกันนานแล้ว นางโทรมาหาฉัน นางโทรมาหาฉันคุยกันเป็นชั่วโมง ว่าอัน ให้ฉันนั่นเบาๆเรื่อง ไอ้ ที่ว่าอะไรนะ ขู่แจ้งว่าท่านว่า จะบอกจะบริขู่จะแจ้งอีดี เพราะว่า ชอบมาเม้นตาจ้อยด้วยนะ ไม่เขาธุรกิจไงธุรกิจมันเป็นธุรกิจ เขาบ่ได้แบบ ฝักไฟไหนจะเขาธุรกิจ เขาธุรกิจเขาอยู่ในกับทุกคนปีที่แล้ว เขาก็เป็นคนเอาน้องไป ลูกไส้เท่านั้นเขาก็เป็นคนเอาไปในปีที่แล้วนั่น ไม่ใช่ปีนี้ ช่วงที่ว่าผอ.ไปเจอน้องนั่นเขาก็เป็นคนเอาไปนะ เพราะว่าผอ.ก็คือได้พ่อกับนางแต่ว่าพอจำไม่ได้ว่าเป็นนาง พอจำไม่ได้ว่าเป็นนาง นั่นแหละ อะมาเข้าเรื่องอีทนาย คือคนที่ถูกฟ้องล็อตใหม่นี้นะคะสำหรับที่ผอ.ได้ไปยินเรื่องหลังบ้านมาก็คือ มีหลายคน ที่ว่า เหมือนโทรติดต่อทนายไป แล้วพูดคุยกับทนายด้วย แล้วทีเนี้ยทนายเขาก็ให้เหมือนว่าให้ยอมรับให้ขอโทษให้ ไปตกลงกันโน่นนี่นั่นแล้วจะบอกว่าแม่มี FC คนหนึ่งเป็นตาสีตาสานี่แหละมามิ้นใช่ไหมแล้วไปยอมรับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันหมิ่นหรือไม่หมิ่นอะไรก็ไม่รู้ไปยอมรับเนี่ยไปเสียเป็นแสนนะ ไปเสียเป็นแสน แล้วก็ย่านแล้วก็ส้นแล้วก็ล้นไป ก็เลยกลายเป็นแบบเสียเป็นแสนเลย แล้วคนที่ยอมรับก็มีพอถึงบอกว่า ตอนที่ได้รับหมายเรียกนะคะให้ไปที่สน.น่ะ กรุณาไปที่สน.แล้วปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ปฏิเสธก่อน ให้เฮาได้เห็นก่อนว่ามันเป็นคอมเมนต์ไหน นะคะให้มันได้รู้ก่อนว่ามันเป็นคอมเมนต์อะไร อย่างเช่นถ้า เป็นคอมเมนต์ ที่ไม่เข้า เราก็ คือเราจะรู้เลยว่าคือตำรวจเขาก็ อัยการเขาก็ไม่สั่งฟ้องหรอก แล้ว ถ้าสมมติว่าอัยการสั่งฟ้อง สมมติว่าอัยการสั่งฟ้อง แม่ เอาจริง เรื่องอยู่ในศาลน่ะ เอาจริงๆนะ เราเสียไม่ถึงแสนด้วยซ้ำเราเสียไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ ไม่ต้องไปกลัว แล้วถ้าเราไม่มีเงินเราสามารถเอาทนายอาสาได้นะคะทนายอาสามีอยู่ศาลทุกที่เราทำเรื่อง นะทำเรื่องขอทนายอาสา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะการขึ้นศาลการขึ้นโรงพักอย่ากลัว ถ้าเราไม่ตั้งสติแก้ปัญหา คุณก็จะเสียเงิน ถ้าบอกแล้วไม่ฟังก็เรื่องของมึงค่ะ ออกมาพูดออกมาให้ความรู้ออกมาแบมือยื่นมือไปช่วยทุกคนแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าใครได้รับ หมายก็กรุณาทักมาด้วย ไม่ใช่ว่าเงียบหายไปเลยแล้วก็แบบ เป็นอุ้ยไม่กล้าเม้นไม่กล้าอะไรอีกแล้ว คือเขาจะเอาตาสีตาสานี่แหละ เขาจะเอาตาสีตาสานี่แหละ ปรึกษากันจอมพลังได้นะดังคราวนี้แหละ โอ้ยเขาไม่รับปรึกษาเรื่องแค่นี้หรอกค่ะ เรื่องเขามีเรื่องที่มันสำคัญกว่านี้เขาเอาแล้วเรื่องแบบนี้เขาไม่เอาหรอก กันเขาทำเขาไปทำเรื่องอื่นๆเขาไม่มาทำเรื่องอีนี่หรอกเรื่องอีเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ ไร้สาระมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคม กันถ้าเขาจะทำเขาทำเรื่องดีๆต่อสังคม อะไรอย่างเงี้ย เรื่องแบบนี้มันเป็นแบบ มันไม่ได้